ให้ทีวีเขาก่อนมองตรงกลาง
กล้องวิดีโอด้วยนะครับ ขอนิ่งๆกับวิดีโอหน่อยนะครับ ขอวิดีโอด้านหลังนิ่งแป๊บครับ
พร้อมนะครับ ครับ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังการแถลงข่าวเช้านี้อยู่นะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับตั้งแต่กรณีของคลิปเสียงหลุดระหว่างคุณแพทองธารชินวัตรและก็ทางสมเด็จฮุนเซนนะครับรวมถึงที่ต่อมามีการประกาศถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย นำมาสู่เมื่อเช้านะครับที่ก่อนหน้าที่ผมจะแถลงข่าวมีการแถลงข่าวลาออกนะจากคุณภราดรปริศนานันทกุลจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน นะครับจากกรณีคลิปเสียงหลุดถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่คุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำลายความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อการบริหารราชการแผ่นดินของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกไปจนหมดสิ้นแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ครับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่มีการตระบัดสัตย์จัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ที่ผมและเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่วันนี้แถลงข่าวอยู่ด้วยกัน เราได้เตือนแล้วครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ๆให้กับประเทศได้2 ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารประเทศของพรรคเพื่อไทยเราเห็นแล้วว่าไม่สามารถที่จะส่งมอบนะครับคำสัญญาต่างๆรวมถึงการแก้ไขปัญหาใหญ่ๆให้กับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูปกองทัพ รวมถึงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ประชาชนในวันนั้นหลายๆคนนะครับอาจจะพอมีความหวังอยู่บ้างว่าพรรคเพื่อไทยที่เคยเก่งเรื่องเศรษฐกิจจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่2 ปีที่ผ่านมาครับเราเห็นแล้วว่าในภาพใหญ่ การจัดตั้งรัฐบาล ที่เป็นการข้ามขั้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้และทำลายความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลมาโดยตลอด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับเป็นเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ เป็นเหตุการณ์วิกฤตของตัวผู้นำ นะที่คุณแพทองธารชินวัตรได้ทำลายความเชื่อมั่นต่อตัวผู้นำประเทศไปจนหมดสิ้นครับ ผมคิดว่าบรรยากาศนะครับในสังคมเมื่อวานเราเห็นว่ามีข้อเรียกร้องหลายๆอย่างที่วันนี้ผมอยากจะนำเพื่อนๆสมาชิกร่วมพรรคของผมนะครับมาแถลงข่าวเพื่อส่งข้อเรียกร้องมี2วัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อเตือนสติ สังคมคนไทยทุกคนนะครับและร่วมหาทางออกให้กับประเทศนี้ร่วมกันครับ ข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมีความแตกต่างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นข้อเรียกร้องที่เหมือนกับที่ผมได้โพสต์แสดงความคิดเห็นไปแล้วเมื่อวานนั่นก็คือข้อเรียกร้องที่ให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจในการยุบสภา ข้อเรียกร้องที่2นะครับก็คือข้อเรียกร้องที่อยากจะให้นายกรัฐมนตรีลาออก ส่วนข้อเรียกร้องที่3ที่อาจจะเลยเถิดไปสักนิดหน่อยนะครับ ไปค่อนข้างมากก็คือการเรียกร้องให้เกิดการใช้อำนาจนอกระบบอย่างเช่นการปฏิวัติรัฐประหารนะครับผมคิดว่าอารมณ์ของสังคมณตอนนี้สิ่งที่พวกเราเห็นเข้าใจดีครับว่าเราขาดความเชื่อมั่นต่อตัวผู้นำประเทศแต่สิ่งที่พวกผมอยากยืนหยัดหลักให้แน่นนะครับและอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าสิ่งที่วันนี้ทุกท่านต้องการคืออะไร ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนทุกคนต้องการรัฐบาลที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประเทศได้ ดังนั้นทางออกเดียวนะครับที่เราจะได้รัฐบาลซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาให้กับประเทศได้ รัฐบาลที่มีความชอบธรรม นะครับต้องเป็นรัฐบาลที่มาตามระบบกลไกของระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นอารมณ์ของสังคมที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่อาจจะมีการจัดตั้งม็อบนะครับไปเรียกร้องอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลต่างๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันสื่อสารครับว่าการปฏิวัติรัฐประหารไม่ใช่ทางออกแน่นอน นะครับอยากให้อารมณ์ของสังคมเลยเถิดไปถึงเรื่องนั้น นะครับประการที่2นะครับการลาออกจากนายกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงพอหรือไม่เพียงพออย่างไร ตามสมการหน้ากระดานทางการเมืองแบบที่เป็นอยู่นะครับตัวเลขจำนวนสสแต่ละพรรคแบบที่เป็นอยู่ในสภาตอนนี้รวมถึงจุดยืนของพรรคประชาชนที่เราประกาศชัดมาโดยตลอดว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดภายใต้รัฐสภาชุดนี้เราจะไม่เป็นรัฐบาลแน่นอน นะครับรวมถึงในเรื่องของรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ได้ยื่นต่อกกต.ในการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมายกตัวอย่างอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมถึงท่านอื่นๆนะผมคิดว่าการใช้ช่องทางในการลาออกหรือกระแสเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก ภายใต้สมการทางการเมืองภายใต้หน้ากระดานทางการเมืองแบบที่เป็นอยู่และแคนดิเดตนายกที่เหลืออยู่ณตอนนี้ ไม่ใช่ทางออกไม่ใช่รัฐบาลที่ดีที่สุดไม่ใช่รัฐบาลที่สามารถสร้างทางออกให้กับประเทศได้ครับ ดังนั้นด้วยบริบทสถานการณ์ทั้งหมดที่เป็นอยู่ครับจุดยืนของผมจุดยืนของพรรคประชาชน นะครับคือการที่เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจในการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนในการเลือก นะครับเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศรวมถึงการส่งข้อเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน ที่อาจจะยังไม่ได้ออกมาประกาศถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล นะครับถ้าท่านคิดเห็นตรงกันเช่นเดียวกับพวกเรา นะครับว่าการใช้อำนาจนอกระบบไม่ใช่ทางออก นะครับรวมถึงการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกอย่างเดียวก็ไม่ใช่ทางออกถ้าท่านไม่ได้ต้องการอยู่ในอำนาจต่อเพื่อต่อรองตำแหน่งต่างๆท่านเล็งเห็นในเรื่องของการ หาทางออกให้กับประเทศไทยเป็นสำคัญมากกว่า นะครับและสร้างรัฐบาลที่มีความชอบธรรมมากกว่าเพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลับมาเราขอเรียกร้องให้ หลายๆพรรคที่วันนี้จะมีการประชุมในวันนี้ครับอยากให้มีมติออกมาว่าประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ เนื้อหาสาระนะครับแล้วก็หลักการที่วันนี้ผมอยาก ทำให้เกิดความชัดเจนว่าทำไมจุดยืนของพรรคประชาชนถึงเรียกร้องให้มีการยุบสภาโดยไม่ใช้ช่องทางอื่นๆก็มีที่มาที่ไปตามที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ
ที่เรียกร้องยุบสภาหมายถึงว่าพรรคประชาชนเองก็มีความพร้อมในการเลือกตั้งเลยใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติวันนี้มีการประกาศออกมาว่ามีการยุบสภาเราพร้อมเลือกตั้งทันทีครับตอนนี้โครงสร้างภายในพรรคต่างๆเรามีความพร้อมเต็มที่รวมถึงนโยบายที่เราได้ สะสมมาทำงานเตรียมมากันมาหลายปีนะมีชุดกฎหมายอีกหลายชุดนะครับที่ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าเราได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนภายใต้การประชุมสภาสมัยแรกเราพร้อมที่จะผลักดันกฎหมายทุกฉบับนะครับที่เราได้เตรียมมาครับ
การยุบสภานี่คือมันดีกว่าการที่ลาออกแล้วใช้บัญชีแคนดิเดตนายกเดิมมากกว่ายังไงบ้างครับพี่เท้ง
อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับผมคิดว่าอยากให้ประชาชนทุกกลุ่มตอนนี้ไม่ว่าท่านกำลังจะออกมาเรียกร้องให้ใช้กลไกวิธีการแบบไหนเพื่อไล่นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเนี่ยอยากให้ตั้งคำถามกับตัวเองครับ ว่าท่านกำลังต้องการอะไร ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องการรัฐบาลที่แก้ไขปัญหาให้กับประเทศได้ รัฐบาลที่มีความชอบธรรมรัฐมติใหม่สร้างฝันใหม่ นะครับให้กับประชาชนคนไทยได้ ดังนั้นกลไกการปฏิวัติรัฐประหารไม่ใช่ทางออกแน่นอนเพราะไม่ได้เป็นไปตามกลไกของในระบอบประชาธิปไตย ในขณะเดียวกันนะครับ บริบททางการเมืองเสียงสสในสภารวมถึงแคนดิเดตนายกแบบที่เป็นอยู่ถ้าลองกางออกมาดูทั้งหมด นะครับก็จะเห็นว่า อาจจะมีหลายส่วนที่ต้องตั้งคำถามอยู่เพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นทางออกให้กับประเทศจริงๆนะครับคือการยุบสภาเปิดโอกาสให้ทุกพรรคนะครับนำเสนอนโยบายของตัวเองเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเขาซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของเขาในการตัดสินใจเลือกรัฐบาลใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ระหว่างรอพรรคร่วมที่จะประชุมกันใน รอบวันวันนี้ครับ ประเมินว่าฉากทัศน์ในระหว่างนี้ไปจนถึง สิ้นสุดคลี่คลายนะครับ มันจะเป็นไปทางไหนบ้างครับ
ครับผมคิดว่าเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับวันนี้ก็ต้องรอการประชุมนะครับจากพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายๆพรรคว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับแต่ผมคงจะคาดการณ์ล่วงหน้าหรือตัดสินใจแทนเขาไม่ได้นะครับสิ่งที่อยากจะขอส่งข้อเรียกร้องไปอย่างทุกพรรคการเมืองเช่นเดียวกัน นะครับก็ทวน คำถามที่เมื่อสักครู่ผมได้ตั้งคำถามไปนะว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็คือรัฐบาลที่สามารถสร้างทางออกให้กับประเทศได้หน้าที่ของพรรคการเมืองก็คือการนำเสนอนโยบายการบริหารประเทศตามที่ได้หาเสียงไว้และสร้างทางออกให้กับประเทศในเมื่อถ้าพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยคุณเชื่อมั่น นะว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะตอนนี้ภายใต้การจัดตั้งรัฐบาลแบบที่เป็นอยู่นะไม่สามารถหาทางออกให้กับประเทศได้ทางออกเดียวก็คือการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนครับ
อย่าง
ประเมินนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าการยุบสภาในตอนนี้เนี่ยอาจจะไปเข้าทางเจตนาของฝั่งกัมพูชา พอรัฐบาลไม่มีสภาไม่มีแล้ว ปัญหาข้อพิพาททางชายแดนก็จะยิ่งไปกันใหญ่อาจจะเสียเปรียบให้ทางฝั่งกัมพูชามากขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ครับต้องบอกว่ากลไกตามรัฐธรรมนูญในปัจจุบันนะครับรัฐบาลรักษาการก็มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินระดับหนึ่งนะอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างอย่างเช่นไม่สามารถตั้งงบประมาณผูกพันไปยังคณะรัฐมนตรีชุดหน้าได้ นะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีการยุบสภาแล้วนะครับแต่ว่ารัฐบาลรักษาการก็ยังสามารถใช้กลไกนะครับในระบบราชการปัจจุบัน ในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศนะที่เกิดขึ้นได้อยู่ นะไม่ใช่ว่าการยุบสภาจะทำให้เกิดสุญญากาศแต่อย่างใด นะผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้เกิดสุญญากาศการขาดความเชื่อมั่นของประชาชนในประเทศเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของภาวะผู้นำของตัวนายกรัฐมนตรีมากกว่าครับ
คลิปเสียงเมื่อวานนี้นี่ ถือว่าเป็นการขัดมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหมครับ
ครับในเรื่องนี้ก็ทราบว่าเดี๋ยวมีทางผู้ร้องนะครับที่น่าจะเข้าไปร้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดยืนของผมนะครับแล้วก็พรรคประชาชนเองเนี่ยเราเองก็มีจุดยืนที่ไม่อยากจะใช้กลไกใดๆนะครับที่เป็นกลไกที่ทางฝั่งตรงข้ามที่เคยใช้เป็นกระบวนการนิติสงครามทำลายล้างนะพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าในแต่ละส่วนใครจะยื่นร้องอย่างไรก็อาจจะให้เขายื่นไปตามกระบวนการที่เขามีช่องทางอยู่ นะแต่ว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราก็เรียกร้องอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับก็คือเรียกร้อง อำนาจของตัวเองในการยุบสภาครับ
บางคนเขาก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็กังวลฮะว่าหากยุบสภาในเวลานี้เนี่ยจะซ้ำรอยปี 57 ไหมที่สุดท้ายแล้วเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วเกิดการยึดอำนาจขึ้นมา
ครับ ต้องบอกว่าบริบทในตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันนะครับจุดยืนของพรรคประชาชนนะในตอนนี้เนี่ยเราไม่มีทางที่จะคัดค้านการเลือกตั้งแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการประกาศยุบสภามานะครับเราคงไม่ได้เห็นการแสดงออกของพรรคประชาชนแน่นอนนะว่าเราจะพยายามขัดขวางกระบวนการในการเลือกตั้งแต่อย่างใด กลับกันเรามีแต่จะมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งรณรงค์อย่างแข็งขันที่สุดนะครับนำเสนอทางออกนำเสนอนโยบายต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุดแล้วเดินหน้ากระบวนการการเลือกตั้งและการตั้งรัฐบาลใหม่ที่มีความชอบธรรมสูงนะครับให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดมากกว่าครับ
การยุบสภานี้จะมีผลกระทบกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณยังไงบ้างครับพี่เท้งมันจะสะดุดลงไหมครับ
ครับ ครับก็ในส่วนนี้อาจจะมีผลอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถ้าทางสภานะครับไม่สามารถที่จะผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้เนี่ยก็สามารถใช้ร่างปีที่แล้วไปพลางก่อนได้ นะเพราะฉะนั้นตามที่เราได้อภิปรายงบประมาณไปในวาระแรกนะครับเราจะเห็นว่าในภาพรวมเนี่ยงบปี 69 กับปี 68 แทบไม่ต่างกันเลย นะครับผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยุบสภาไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยนะฮะส่งผลกระทบแน่นอนต่อการพิจารณางบประมาณนะแต่ภาพรวมของประเทศนะผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ย ในตัวของระบบงบประมาณเองก็สามารถเดินหน้าไปได้ก่อนบางส่วนโดยใช้งบปี 68 ไปพลางก่อน นะมองในมุมกลับกันถ้าเราเดินหน้านะให้มีรัฐบาลใหม่ที่มีความชอบธรรมสูงมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีการยุบสภามีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยเราอาจจะกำลังนะครับพิจารณางบประมาณ 69 ที่มีหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปจากงบปี 68 อย่างมีนัยสำคัญเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประเทศได้มากกว่าถึงแม้จะมีความล่าช้าออกไปบ้างแต่ผมเชื่อว่าก็ยังมีโอกาสถ้าเราเดินหน้าอย่างเต็มที่มีรัฐบาลใหม่ตั้งใจเข้ามา แก้ไขปัญหาแล้วก็จัดทำงบประมาณที่แก้ไขปัญหากับประชาชนจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสอีกด้านหนึ่งมากกว่าด้วยครับ
การที่มีคลิปเสียงแบบนี้ครับหลายคนมองไปถึงคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจทางการเมืองจริงๆนอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีจะมีผู้นำจิตวิญญาณที่อยู่ข้างบนเนี่ยคุณทักษิณอย่างเงี้ยควรจะ แสดงความจุดยืนหรือออกมาพูดในเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ ผมเข้าใจดีว่าในเรื่องของการทูตก็มีการทูตในแบบกับนอกแบบนะครับผมก็ไม่ได้เห็นค้านว่าเราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกๆช่องทางนะครับในการสร้างประโยชน์หรือทางออกให้กับประเทศนะว่าแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงที่หลุดออกมาที่เห็นว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยพยายามใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับโดยมีการสื่อสารบางอย่างที่อาจจะมีปัญหานะอย่างเช่นการสื่อสารที่บอกว่ารัฐบาลอยู่ตรงข้ามกับกองทัพทั้งที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็สื่อสารมาโดยตลอดนะว่าตัวเขาเองกำกับดูแลกองทัพมาโดยตลอดนะผมคิดว่าการสื่อสารแบบนี้โดยอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัว นะเป็นปัญหามากกว่า รวมถึงความสัมพันธ์อื่นๆนะครับอย่างเช่นคุณทักษิณ นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นณตอนนี้นะก็คือการใช้เวทีนะครับระหว่างประเทศ2ประเทศในการเจรจาพูดคุยหาทางออกต่อกัน คลิปเสียงหลุดออกมาเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ยินมากที่สุดจากการสื่อสารต่อของนายกก็คือการพยายามจะโน้มน้าวนะครับทางกัมพูชาเนี่ยให้กลับมาใช้เวทีแบบทวิภาคีระหว่างประเทศ2ประเทศแต่เรากลับไม่ได้ยินการสื่อสารแบบนั้นครับ
มีคำแนะนำสำหรับกองทัพไหมครับ เพราะว่าคลิปเสียงนี้มันอาจจะผลักกองทัพไปเป็นคู่ขัดแย้งแล้วอาจจะทำให้เกิด อารมณ์ที่แบบ ร้อนแรงขึ้นนะครับ
ครับ หน้าที่ของกองทัพก็คือหน้าที่ในการปกป้องประเทศนะครับแล้วก็การสื่อสารใดๆที่เป็นการสื่อสารทางการเมืองหรือการสื่อสารที่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลพลเรือน นะครับและกองทัพมีหน้าที่ในการทำตามคำสั่งภายใต้รัฐบาลพลเรือนอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าจะให้ส่งข้อเรียกร้องไปยังทางกองทัพต่างๆนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าในภาพรวมส่วนใหญ่กองทัพจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ ถ้ามีการสื่อสารออกมาแล้วพยายามจะใช้กระแสในปัจจุบัน นะเพื่อที่จะนำไปสู่บางอย่างอย่างเช่นกระบวนการที่จะได้รัฐบาลใหม่ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามกลไกในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นและก็ไม่อยากให้เห็นการสื่อสารออกมาจากตัวแทนของกองทัพในทางแบบนั้นครับ
มีการประเมินสถานการณ์ไหมครับหากนายกเนี่ยไม่ลาออกไม่ยุบสภาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ครับก็ต้องดูการประชุมพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคในวันนี้นะฮะว่าผลในที่ประชุมออกมาเป็นอย่างไร นะครับในเคสที่ว่าทางพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะคุมเสียงข้างมากได้อยู่ นะผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือความเชื่อมั่นศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เสื่อมถอยมากลงไปเรื่อยๆแล้วพรรคประชาชนก็พร้อมนะครับที่จะใช้กลไกทุกอย่างในสภาอย่างเช่นการลงมติต่างๆในสภาในทุกๆเวที นะครับเพื่อที่จะกดดัน นะครับให้ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยยุบสภาโดยเร็วที่สุดครับ
ถูกครับ
ครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปประชาชนรายงานข่าว แต่ยืนอยู่แล้วก็โดนถาม
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือเสียงของพรรคประชาชนนะคะที่มีการ แสดงจุดยืนค่ะคุณผู้ชมของพรรคประชาชนจุดยืนของพรรคประชาชนนะคะคุณผู้ชมคือการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจในการยุบสภาแล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชนในการเลือกตั้งนะคะนายกคนใหม่ให้เข้ามาแก้ปัญหาให้กับประเทศรวมไปถึงส่งข้อเรียกร้องไปยัง พรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการประชุมในวันนี้ให้มีการ ประกาศนะคะถอนตัวค่ะคุณผู้ชม ก็มีการฝากไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าคิดว่าอำนาจที่มีอยู่ตอนนี้อำนาจนอกระบบอาจจะไม่ใช่ทางออกหรือว่าการที่จะมีการเปลี่ยนแคนดิเดตนายกอย่างเดียวไม่ใช่ทางออกก็เรียกร้องให้หลายพรรคเนี่ยค่ะมีมตินะคะคุณผู้ชมถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ยืนยันนะคะว่าในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยค่ะไม่สนับสนุนเรื่องของการทำรัฐประหารนะคะแล้วก็พร้อมค่ะถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งทันทีนี่เป็นจุดยืนของพรรคประชาชนที่มีการแถลงข่าวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยว ในช่วงหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็จะมีการแถลงข่าวด้วยนะคะแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะจะมีการเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็จะกินข้าวรับประทานอาหารนะคะร่วมกับนายสันติพร้อมพัฒน์ด้วย 11 นาฬิกาเช่นกันพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะจะมีการประชุมหารือของทิศทางพรรคแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะคุณผู้ชม 17 นาฬิกามีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคยังไงฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันนี้ได้กับ The Reporters ค่ะจะติดตามรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันตลอดทั้งวันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporter ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึง กดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ ที่เว็บซัฟเฟอร์ค่ะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะ ช่วงนี้ดิฉันณัฐพร ช่อจำปารายงานค่ะ